คลิปนี้มาพูดถึงน้อง Speedi นะคะ ที่ก่อนหน้านี้มีการระบุว่าจะไปยิง ad โฆษณาที่ชิบูย่าล่าสุดค่ะ ก็มีเว็บไซต์ spoil เกี่ยวกับแนะนำ ver อัลบั้มออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาด้วยมาดนักแข่งสาวสมกับ Speedi มากๆเลย แล้วก็มีคนสงสัยว่า อ้าว Speedi เนี่ยไม่ได้เป็นเพลง Born Again หรอ อันนี้น่าจะตั้งหากหรือเปล่าคะ Speedi น่าจะปล่อยของออกมาอย่างซึ่งอย่างปังตัวตนนี้ก็คือเท่มาก ซึ่งน้องลิซ่านะคะบอกว่า just install the N O S kit ก็คือเป็นตัวติดตั้งนะคะ คือน้องเพิ่งติดตั้งชุด เอ็น โอ เอส ค่ะทุกคน หรือที่เราชอบเรียกกันว่า Nitrous นั่นเองนะคะ ซึ่ง เอ็น โอ เอส ย่อมาจาก Nitrous Oxide System นะคะ สามารถเพิ่มอัตราเร่งให้กับเครื่องยนต์ และก็เพิ่มแรงสามารถเพิ่มอัตราเร่งช่วยในการเร่งแซงนั่นเองค่ะอาจึง ซึ่ง Speedi ค่ะแนะนำตัวเอาไว้ว่า Speedi อยู่ที่นี่แล้ว drift กันตรงๆไปเลย สร้างมาเพื่อความเร็วออกแบบมาเพื่อชัยชนะอยู่แล้วกระโดดขึ้นมาเร็วรับรองว่าจะทำให้คุณเพลิดเพลินในเส้นทางนี้อย่างแน่นอน ต่อค่ะน้องลิซ่าก็บอกว่าฉันจะให้ความหมายใหม่กับ fast fashion มันต้อง สิบ เอส วงเล็บ สาม เอ็กซ์ นะคะ ทั่วกระดานปรับแต่งแล้วก็เพิ่มความเร็วใหม่ เพิ่งจะติดตั้งชุด เอ็น โอ เอส ใหม่หรือว่าระบบ Nitrous Oxide นะคะ พยายามตามให้ทันหละว่าอย่างนั้นค่ะ ซึ่งใน fun fact ของ Speedi นะคะ เว็บไซต์มีการแนะนำเอาไปว่า ชื่อก็คือ Speedi ราศีเป็นราศีตุลออร่าคือสีเขียวนะคะ ความกลัวก็คือป้ายที่บอกให้หยุดว่าอย่างนั้นสีก็คือสีส้มกับสีเขียวสัตว์เลี้ยงน้องเสือชีตาเลขนำโชค สามสองเจ็ด ของว่างคือหมากฝรั่งรสมิ้นท์นะคะ เครื่องดื่มเอสเปรสโซ่สถานที่โปรดเส้นชัย เพื่อนรักผู้โดยสารอุปกรณ์เสริมถุงมือแข่ง แน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นนักแข่งสาวนะจ๊ะ และก็เพลงก็คือ lifestyle เออเพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมล่ะ แอดก็สงสัยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการ spoil ออกมาใช่ไหมว่า ver ต่างๆของน้องลิซ่าเนี่ยตรง fun fact นะคะที่เป็นแนะนำเนี่ย ก็จะมีการลงเพลงต่างๆเอาไว้ New Woman Rockstar อ่ะ Money for แต่อันเนี้ยค่ะ lifestyle ดูว่านี่จะเป็นชื่อเพลงใหม่หรือว่ายังไงคะเต้าลิสรอติดตามได้เลยนะคะสำหรับ ver Speedi น่าสนใจอีกแล้วเรียกได้ว่าเพลงใหม่ๆของน้องลิซ่านั้นช่างน่าติดตามเสียนี่กระไร อ้าวอย่างไรค่ะน้อง Speedi ของเรานะคะจะไปขึ้น ad โฆษณาที่ชิบูย่านะคะ ก็รอติดตามความปังของบอสลิซ่ากันได้เลย